สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีความเคลื่อนไหว จากพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องเข้าแจ้งข้อกล่าวหา หมิ่นศาลต่อพริช ชิวารักษ์หรือว่าเพนกวิน เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับจากกรณีที่เจ้าตัวนั้นไปโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญ 2 ข้อความในช่วงเดือนธันวาคมปี 2563 หลังจากมีคำวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีพักอาศัยในบ้านพักข้าราชการทหารแม้เกษียณอายุไปแล้ว ก่อนหน้านี้พริษฐ์เคยได้รับหมายเรียกลงวันที่ 23 มิถุนายน 2564 จากสน.ทุ่งสองห้องโดยหมายระบุว่าคดีมีนาย ชวนะไตรมาสเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญมอบอำนาจให้ทางด้าน10 ตำรวจโทมนตรีแดงศรีมาเป็นผู้กล่าวหาแต่ในช่วงดังกล่าวพริษฐ์เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำและยังถูกคุมขังซ้ำอีกครั้งในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2564 ทำให้เขายังไม่ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา ระหว่างถูกคุมขังพนักงานสอบสวนไม่เคยเดินทางเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาคดีนี้จนกระทั่งวันนี้มีการยื่นขอประกันตัวพริษฐ์ ชิวารักษ์ในคดีที่มีหมายขังอยู่จึงได้รับทราบว่าตำรวจมีการขอออกหมายจับจากศาลอาญาในคดีนี้แล้วโดยเป็นหมายจับที่ออกเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2565 ต่อมาเนี่ยพันตำรวจโทวราวุฒิหนูชูสารวัตรสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องจึงได้ประสานงานกับทนายความเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาและจัดทำบันทึกจับกุมพริษฐ์ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ หลังจากนั้นเวลา 16 นาฬิกาพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาพริษฐ์ในข้อหาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 198 ดูหมิ่นศาลหรือว่าผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีหรือการกระทำขัดขวางพิจารณาหรือพิพากษาของศาล พฤติการที่ถูกกล่าวหาระบุว่าเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 เวลาประมาณ 9 นาฬิกาสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ตรวจสอบเฟซบุ๊กเพนกวินพริษฐ์ ชิวารักษ์ได้โพสต์ข้อความโดยการเปิดโพสต์สาธารณะมีถ้อยคำ2ข้อความที่มีเจตนาเปรียบเทียบและดูหมิ่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พิจารณาคดีกรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 82 ในวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2563 ว่าเป็นสุนัข ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานอันเป็นการดูถูกเหยียดหยามทำให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือในองค์กรหรือสถาบัน ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวทั้งสองข้อความโพสต์เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2563 ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีพักอาศัยในบ้านพักข้าราชการทหารแม้เกษียณอายุไปแล้ว 6 ปีก็ตามในวันดังกล่าวกลุ่มราษฎรจะมีการจัดการชุมนุมบริเวณ 5 แยกลาดพร้าวโดยมีการปราศัยวิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญและกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ต่างๆที่วิจารณ์การทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ พริษฐ์ได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยไม่ประสงค์จะลงลายมือชื่อในบันทึกจับกุมและบันทึกการแจ้งข้อหาและจะให้การเพิ่มเติมภายใน30วันนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีความนะครับ ซึ่งถ้านับรวมตั้งแต่กรณีการเคลื่อนไหวทางการเมืองของเพนกวินพริษฐ์ชีวรักษ์ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาโดนคดีความไปแล้วเนี่ยนะครับ54 คดีมีจำนวน11 คดีที่สิ้นสุดไปแล้วส่วนใหญ่เป็นคดีที่มีอัตราโทษปรับโดยแยกเป็นคดีการชุมนุมเยาวชนปลดแอกเป็นต้นมาเนี่ยจำนวน43 คดีแล้วก็เป็นคดีที่ถูกกล่าวหาในข้อหามาตรา112จำนวน23 คดีซึ่งนับได้ว่ามากที่สุดใน บรรดาผู้ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ในเวลานี้นี่ก็โดนไปอีกหนึ่งคดีนะครับสำหรับพริษฐ์ชีวรักษ์นะครับซึ่งถูกไปแจ้งข้อกล่าวหาถึงในเรือนจำกันเลยทีเดียวครับ